เมื่อก่อนหลวงพ่อหัดภาวนาใหม่ๆนะหลวงพ่อนึกปรามารครูบาอาจารย์องค์หนึ่งคือหลวงพ่อฤาษีเลง่ยนดำนึกปรามาสท่านนะพอภาวนาเข้าใจแล้วต้องกลับท่านเลยครูบาอาจารย์ท่านก็เตือนครูบาอาจารย์ท่านมีเยอะนะอย่างหลวงปู่สิมนะท่านเคยเตือนนะ เราไม่ได้พูดกับท่านเรื่องหลวงพ่อฤาษีเลยอยู่ๆท่านก็พูดขึ้นมาเองอย่าไปดูถูหลวงพ่อฤาษีนะนีเราก็เฉลียวใจนะเอ๊ะทำไมท่านสอนนิพพานมีพระพุทธเจ้ามานั่งเข้าแถวมันก็มีรูปธรรมมีนมามธรรมสิทธิ์่านแต่เดิมะท่านสอนสติปัฏฐานนะยุคแรกๆอะ แล้วท่านพบว่าคนส่วนใหญ่ไม่รับไม่ได้คนส่วนใหญ่มันยังติดในวัตถุในรูปธรรมในนามธรรมอยู่ท่านก็สิ่งเหล่านี้มาหลอกมาล่อนะอย่างสอนเรื่องให้เราเห็นนรกเห็นสวรรค์อะไรงเงี้ยตัวเนี้ถ้าเราเห็นนะศีลเราจะดีขึ้นนี่เป็นเรื่องอุบายท่างนั้นนะืะน,นิพพานนะเป็นโลกพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้นะ ที่จริงพุทสันติอะนิพพานก็คือสันติความสงบนิพพานมีสันติลักษณะพระเจ้าก็บอกนะในนิพพานเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลมไม่มีอากาศไม่มีวิญญาณนะไม่มีอากาศอากาศสารนันจาย,ยตนะวิญญาณนันจาย,ยตนะ หากินจัญญายตนะในวันสัญญาณาสัญญายัยตนะไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืนไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์ถ้ามันไม่มีดินน้ำไฟลมนะมันก็มีรูปไม่ได้รูปนี้มันก็อาศัยดินน้ำไฟลมเกิดขึ้นมามนก็ไม่ได้มีรูปหรือรูปนิมิตนะไม่ได้อาศัยดินน้ำไฟลมเน่ยสมาธิสร้างรูปนิมิตขึ้นมา มันก็เป็นของไม่เที่ยงอยู่ดีเพราะมันมีเหตุเกิดเหตุของรูปนิมิตก็คือการทําสมาธินะะสร้างรูปนิมิตขึ้นมาสิ่งใดเกิดจากเหตุนะถ้าเหตุด,ดับสิ่งนั้นก็ดับนะเนี่ยที่พระอัศชีท่านสอนทําใดเกิดจากเหตุพระตถาคตเจ้าแสดงเหตุแห่งธรรมนั้นและแสดงความดับไปแห่งธรรมนั้น พระตถาคตเจ้ามีปกติกล่าวอย่างนี้สอนอย่างนีนะ้งั้นถ้ายังมีรูปอยู่นะทูเจ้าบอกมันไม่มีนะแต่ว่าคนซึ่งมันติดรูปอะอยู่ๆไปสอนถึงนิพพานตัวจริงไม่มีใครเอาหรอกมันไม่สนุกมันรู้สึกอย่างนั้นนะมันติดในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในผลพระในธรรมารมณ์เคยติดอะติดในรูปธรรมติดในานมามธรรมอยู่ๆไปสอน ให้วางรูปวางนามไม่เอานะก็ต้องหลอกไว้ก่อนคล้ายๆครูบาอาจารย์ทำวัตถุมงคลา่านะห,หลอกพวกเราให้ถือศีลนะแจกวัตถุมงคลแล้วก็บอกต้องรักษาศีลนะถ้าไม่รักษาศีลแล้วมเสื่อมนะอ่างเงี้ยจะเสื่อมได้ไงนะเสื่อมได้ไงรูปพระพุทธเจ้าอ่างเงี้ยเรานึกถึงพระเจ้านะไม่ต้องมีรูปเลยนะเราก็ยังมีคุณงามความดีเกิดขึ้นในใจเราได้นะ มันศักดิ์สิทธิ์นะไม่ใช่เรื่องเล่นๆแต่ท่านก็หลอกล่อมเป็นอุบายของท่านนะให้คนมันติดวัตถุไว้ก่อนนะติดวัตถุไว้ก่อนแล้วถ้ามีสติมีปัญญามากขึ้นก็วางนะอย่างหลวงปู่อะไรหลวงปู่ดูนะ่บอกให้ติดวัตถุมงคลไว้ก่อนดีกว่าติดสิงหาประมงคนกะูบายของท่านนะครูบาอาจารย์แต่และองค์ก็มีอุบาย ถ้าสอนถ้าสอนตรงไปตรงมาุตงตีรับไม่ไหวอย่างหลวงพ่อสอนนีห่หลวงพ่อไม่เกรงใจพระสอนตรงไปตรงมารับได้ก็ได้รับไม่ได้ก็ช่งนะงางกรรมของสัตว์ใครไปอุ้มใครไปนิพพานได้ก็ต้องไปด้วยตัวเองนะสอนอะ้อย่างตรงไปตรงมาให้นิพพานไม่ใช่โลกโลกหนึ่งนิพพานไม่มีรูปธรรมนิพพานไม่มีนามธรรมนะนิพพานก็คือนิพพาน นิพพานมีลักษณะยังไงนิพนพานมีลักษณะสงบส,สันติสงบเพราะอะไรสงบเพราะไ,ไม่มีกิเลสสงบเพราะไม่มีตัณหาสงบเพราะไม่มีความดิ้นรนปรุงแตง่งพราไม่มีความดิน้นรนปรุงแตง่งมันจะมีรูปมีนามขึ้นมาได้ไงนามรูปมันเกิดจากความปรุงแตง่งไม่ไม่มีความปรุงแต่งก็ไม่มีรูปไม่มีนาม แล้วมันมีความสุขไงก็มันไม่ถูกเสียดแทงอีกต่อไปเป็นสันติสุขจริงๆนะไม่มีอะไรมากระทบกระทั่งไม่มีอะไรมาเสียดแทงหลวงเนีือพระเจ้าท่านบอกแ้ตรงไปตรงมาที่สุดเลยแล้วพวกเรารับไม่ค่อยได้ท่านบอกนิพพานไม่มีดินน้ำไฟลมใช่ไหมไม่มีอากาศไม่มีช่องว่างนะไม่มีวิญญาณไม่มีความไม่มีอะไรเลย ไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์ไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืนอะไรเงี้ยฟังแล้วไม่น่าอยู่เลยหไหมกลางวันก็ไม่มีกลางคืนก็ไม่มีมันอยู่ในทวายไรโซนหรือไงอมันคิดแต่จะอยู่อะมันไม่เคยรู้จักในสิ่งซึ่งเหนือรูปธรรมนามธรรมล่นไปพอฟังแล้วเอาไม่รับไม่ได้อะครูบาอาจารย์รุร่นหลังๆก็เลยหลอกๆเอานะสร้างอะไรที่ปลุกเราให้ก้าวไปข้างหน้านะ ทำวัตถุมงคลมาเพื่อให้เรารักษาศีลเพื่อให้เรานั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สอนน้นสอนนี่นะเห็นนรกเห็นสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเราจะได้ไม่ทําผิดศีลเป็นอุบายมากมายนี่ถ้าเราหมดแต่ติดอุบายนะเราก็ไปไหนไม่ได้แล้วแหวกอุบายไม่ออกถ้าแหวกออกก็จะเข้าใจหรอโอ้ยส,สติปัญญาครูบาอาจารย์ไม่ธรรมดานะ สอนคนโง่ๆอย่างเราให้ก้าวหน้าขึ้นมาได้นะอุบายวิธีของท่านมากมายสอนแต่พอเราเข้าใจแล้วมันมีวิธีที่รัดสั้นที่สุดเลยไม่เห็นจะต้องอ้อมค้อมมาไกลแสนไกลร,นะนะรัดสั้นเลยคือเรียนรู้เข้ามาที่จิตเลยกุศลเกิดที่จิตขอ,ขอกุศลเกิดที่จิตมรรคผลเกิดที่จิตไม่ได้ที่อื่นหรอกมรรคผลไม่ได้เกิดที่ดินน้ำไฟลม กุศนะลไม่ได้เกิดที่ดินน้ำไฟลมนะอกุศลก็ไม่ได้เกิดที่ดินน้ำไฟลมมันเกิดที่จิตนี่แหละงั้นถ้าเราภาวนานะเราสุดท้ายมันจะตัดตรงเข้ามาที่จิต